สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็พบกับเจ้าพระยาแชนแนลนะครับหลังจากหายไปประมาณสองอาทิตย์ เนื่องจากติดภารกิจครับต้องไปถ่ายปก ก่อนจะเข้าเรื่องราวเดี๋ยวขออนุญาตทำมาหากินหน่อยครับ หนังสือเล่มใหม่ของแม่นาคนะครับเป็นรูปพ่อขุนช้างนะครับ บางจังหวัดเนี่ยหมดแล้วผมสั่งพิมพ์เพิ่มอีก สามพัน เล่มนะครับวันนี้แถวราชบุรีนครปฐมเมืองกาญเนี่ยหมดแล้วนะครับ สามพัน เล่มพิมพ์วันนี้เพิ่มไปนะครับ ยังไงก็ต้องขอบพระคุณครับที่เมตตาพวกผม วันนี้เมื่อเช้านี้ ไปถ่ายปกหนังสือเล่มใหม่ครับ แม่นาคเล่มใหม่นี้เป็นรูปนะครับ ท่านท้าวเวสสุวรรณ ผมเลือกที่จังหวัดสมุทรสงครามนะครับอยู่ที่วัดจุฬามณี ถ้าหากว่าเอ่ยชื่อ ท้าวเวสสุวรรณนี่ ระดับสุดยอดเลยนะครับต้องไปที่วัดจุฬามณี องค์แรกนะครับสมัยหลวงพ่อเนื่องท่านเป็นเจ้าอาวาส ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ องค์ปัจจุบันนี้ก็ยิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าไปใหญ่เนื่องจากมีการสร้างที่ใช้คำว่าถูกต้อง ตามหลักโบราณทุกอย่างนะครับ ผมไปทำข่าวเมื่อเช้านี้ประมาณ สิบเอ็ดโมงไปถึงวัดจุฬามณีคนเยอะครับคนเยอะมากเลย ผมก็ถามเขาบอกว่าเออแดดร้อนๆอย่างนี้ไม่ร้อนเหรอไม่กลัวโควิดนะ เขาบอกมันมันจำเป็นต้องมาพี่ ขอโชคลาภจากท่าน ไม่มี ไม่รู้จักทำกินอะไรแล้วตอนนี้ชาวบ้านน่ะผมก็เลยถามว่า ถูกหวยไหมเขาบอกเขาถูกเกือบทั้งงวดน่ะ แต่ไม่เยอะนะครับก็ เอ่อล็อกหนึ่งก็ประมาณหมื่นสองหมื่นน่ะแต่ผมว่าเยอะนะหมื่นสองหมื่นนะแล้วถูกทุกงวดน่ะ ท้าวจุฬามณีที่วัดเอ่อเอ่อท้าวเวสสุวรรณที่วัดจุฬามณีเนี่ย มีดอกกุหลาบสีแดง เชื่อกันว่าท่านชอบกุหลาบสีแดงนะครับ ยังไงมีโอกาส ไปได้ครับเพราะว่าเขาไม่ปิดนะฮะผมเดินทางก็ไม่เจอด่านอะไรนะครับ คลิปนี้ พิเศษจริงๆครับ เมื่อวานนี้ผมไปอยู่กับท่านอาจารย์คมไตรเวชหลายชั่วโมงเลย ได้คุยเรื่องราวดีๆกับท่าน สนุกครับสนุกความเครียดนี่หายเลย เรามีโอกาสได้คุยกับอาจารย์คารวะที่มีวิชาความรู้เป็นของจริงเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าสนุก เราให้เราได้ความรู้ไปด้วยคลิปที่ผมจะคุยกับ เพื่อนสมาชิกเนี่ยครับก็คือเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับดวงดาว ดวงดาวอิทธิพล ผมใช้คำว่าดาวมฤตยูดีกว่านะครับ ผมถามท่านอาจารย์คมไตรเวชว่าทุกวันนี้ท่าน ลูกข่มขืนแม่ พ่อข่มขืนลูก อายุสี่เดือนหกเดือนมันยังข่มขืนน่ะ ยายถูกหลานข่มขืน เอ่อผัวไม่ทำมาหากิน นะครับเกาะเมียกินเมียจ้างให้เลิกสุดท้ายแม่งไปกระซวกเขาสิบเจ็ดแผลตายอย่างน่าน่าสังเวชใจน่าสงสารน่ะ แล้วสดๆร้อนๆฮะเด็กสุพรรณน้องฝ้ายอ่ะนะครับเป็นสาวเอ่อประเภท นั่งดั้งดิ้งอ่ะผมเรียกไม่ถูกนะเพราะว่าไม่ไม่สันทัดเรื่องนี้จริงๆนะฮะพวกพวกไปนั่งชงเหล้าอะไรอ่ะ เสียชีวิตนะครับหัวใจล้มเหลว เห็นว่ามียาเสพติดเกี่ยวข้องยังไงก็ต้องละเอียดนิดนึงนะครับเรื่องนี้อย่าเพิ่งไปปักปำน้องเขาเพราะน้องเขามีลูกอายุสี่สี่ขวบอะนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าสามีไปไหนทำไมจึงไม่ดูแลแล้วก็เป็นเสาเสาหลักของครอบครัวด้วยตรงนี้น่าสงสารน่าสงสารจริงๆนะครับปัจจุบันเราจะเห็นว่าผู้หญิงเนี่ยเป็นเสาหลักของครอบครัว ใจสู้จริงๆผู้หญิงปัจจุบันเนี่ยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา พบกับท่านอาจารย์คมไตรเวชครับ
ก็คือโดยทางวิทยาศาสตร์ก่อนนะ โดยเชิงวิทยาศาสตร์และทางวิทยาศาสตร์นี่ก็คือการพัฒนาของโลก นะ โลกเราเนี่ยมันพัฒนาแบบก้าวกระโดด สมัยก่อนความเจริญนะมันจะคืบคลานเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆมันใช้เวลานับสิบปีหลายสิบปีหรือเป็นร้อยปี นะมันจะหมุนเรียกว่ามันไปของมันเรื่อยๆ แต่ยุคปัจจุบันเนี่ย ในช่วงระยะประมาณแค่สิบปีเนี่ยมันพัฒนาแบบก้าวกระโดดกันเลย คนตามไม่ทัน นะคนตามไม่ทันอันนี้ข้อที่หนึ่งแล้วข้อที่สองการศึกษา นะการศึกษาไทยเรา ไม่เหมือนก่อน อืม มันก็เลยทำให้อนุชนในยุคหลังๆเนี่ย มีแนวคิดที่ผิดเพี้ยนไป อย่าลืมว่าสมัยก่อนที่เราเรียนกันนะนะมันจะมีวิชาสองวิชาใช่ไหมหน้าที่พลเมืองกับศีลธรรม
ใช่ครับ
ป ห้า ป หก ป เจ็ด นะ พุทธประวัติ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม ซึ่งวิชาเหล่านี้ดีมาก แต่ตอนหลังเนี่ยเรามาถูกกระทรวงศึกษาคัดออกไป นะ จริงๆแล้ววิชาเหล่านี้มันปลูกฝังอุปนิสัยนะแล้วมันปลูกฝังจิตสำนึกในทางที่ดี เสียดายที่ว่า ไอ้ที่สอนปลูกฝังจิตสำนึกในทางที่ดีและอุปนิสัยในทางที่ดีดันไปคัดออกไป ทีนี้มันก็เลยไม่มีการสอนเชิงนั้นออกมา แนวคิดของอย่าลืมว่า วัยเด็กหรือวัยรุ่นเนี่ยนะมันเป็นวัยที่กำลังคิดต่าง นะคิดต่างคิดหาเหตุหาผลต่างๆถ้าไม่มีอะไรมาตะล่อมไว้เนี่ย มันไปเลยนะมันแหกโค้งเลยนะ มันเป็นอย่างนั้นนะ แล้วสองก็คือความเจริญทางโซเชียล นะความเจริญทางโซเชียล มันก็เลยทำให้ อนุชนรุ่นนี้มันรู้เห็นอะไรต่างๆ เกินวัยไป มันเกินวัยที่ที่สมควรจะได้รับนะ แล้วก็ถ้าหากว่า <coughs> มันเป็นความเชื่อแบบโบราณ นะ เชิงโหราศาสตร์ หรือว่าแบบโบราณ มันก็เป็นการได้รับอิทธิพล จากดวงดาวบนท้องฟ้า ซึ่งโหราศาสตร์ไทยและโหราศาสตร์สากลในหลายประเทศนะ ก็ยอมรับว่า อิทธิพลของดวงดาวบนท้องฟ้าเนี่ยมันส่งผลถึงโลกเราได้ แล้วมันส่งผลถึงมนุษยชาติ โลกนี้ทั้งโลกมันสามารถส่งผลดีหรือว่าร้ายได้ นะ และในความเชื่ออันนี้นะ มันก็มีหลักโหราศาสตร์เกี่ยวกับดวงดาวต่างๆที่เข้ามาเล็งโลก นะ ดาวที่ให้คุณมาเล็ง โลกก็เจริญรุ่งเรืองร่มเย็นเป็นสุข ดาวที่ให้โทษมาเล็ง มันก็จะก่อเกิดเหตุร้ายต่างๆนานา ซึ่งบรรดาดาวต่างๆตามความเชื่อของเรา ก็เช่นอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ราหู นะ แล้วมันก็ยังมีดาวที่ให้โทษค่อนข้างรุนแรงอีกดวงหนึ่ง นั่นก็คือดาวมฤตยู นะในทางโหราศาสตร์ไทยเรียกว่าดาวมฤตยู ซึ่งดาวมฤตยูเนี่ยมันมีอยู่จริงหรือไม่ มันไม่มีหรอก นะมันคล้ายๆราหูเนี่ย นะ ดาวราหูไม่มี มันเป็นเพียงเงาดำ มันเป็นเงาดำทะมึน นะ มฤตยูนี่ก็เช่นกันมันเป็นเงาดำทะมึน ที่มาปกคลุมโลกของเรา และโดยเฉพาะ ทางโหราศาสตร์ ไทยของเรา การวางเสาหลักเมือง ของรัตนโกสินทร์ วางเสาหลักเมืองในเดือนเมษายน ซึ่งมันอยู่ในราศีเมษ และดวงโลกนี้เขาก็ถือว่าราศีเมษเนี่ยมันเป็นดวงโลกด้วย ฉะนั้นเมื่อดาวมฤตยูมันมาเล็งโลกเนี่ยเท่ากับมันเล็งประเทศไทยเต็มๆเพราะเราไปวางเสาหลักเมือง ในดวงโลกพอดีมันเป็นอย่างนั้น แล้วทีนี้ในความเชื่อตามโหราศาสตร์ เมื่อใดที่ดาวมฤตยูมันเข้ามาเล็งหรือมันเข้ามาปกคลุมเนี่ย มันจะเกิดเหตุร้ายนานาประการขึ้นกับโลกนี้ เพียงแต่ว่าซีกโลกไหนหรือประเทศไหนจะหนัก <coughs> มากหรือจะจะเบาไม่เหมือนกันนะ หนึ่ง เกิดภัยธรรมชาติค่อนข้างรุนแรง เช่นว่าแผ่นดินไหว ภูเขาไฟระเบิด น้ำท่วมฉับพลัน หรือว่าน้ำท่วมมาก ฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลก็คือภาวะฝนแล้งขาดช่วงยาวนาน หรือบางที่ก็ฝนชุกมากจนท่วมท้นไปหมดนะคือความพอดีจะไม่มี นะ หรือแม้กระทั่งเกิดสึนามินะ เกิดพายุที่รุนแรงต่างๆมากมาย ก็เกิดความเสียหายไปทุกหย่อมย่าอันนี้ว่าด้วยเรื่องภัยธรรมชาติ ถ้าเกิดภัยแล้งก็อดอยากกันไปเลยนะ หรือแม้กระทั่งมันเกิดอะไรอ่ะเกิดโรคระบาด อย่างที่เป็นทุกวันนี้แหละนะ โรคระบาดระบาดไปทั่วหมด มันเหมือนเมื่อหลายร้อยปีที่เกิดโรคห่า มันเหมือนเมื่อ แปดร้อยปีถึงพันปีที่เกิดกาฬโรค นะ อันนั้นก็ประชากรโลกก็ตายไปกันนับล้านล้านไม่รู้กี่ล้านคน นะ ปัจจุบันนี้ก็เช่นกัน ดาวมฤตยูเข้ามาเล็งโลกและเล็งประเทศไทยตั้งแต่เดือนเมษายนปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แล้วอิทธิพลของดาวมฤตยูเนี่ยมันจะอยู่นานเก้าปี ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า พศหกสิบห้ามันถึงจะออก เดือนเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า อิทธิพลของดาวมฤตยูจึงจะพ้นจากโลกและประเทศไทยนี้ไปนะมันส่งผลให้สภาวะจิตของมนุษย์ผิดเพี้ยน มีแนวคิดที่ผิดเพี้ยนนะ เรียกว่าถูกเป็นผิดผิดเป็นถูกกันไปหมดอ่ะนะแล้วมันเป็นทั้งโลกไม่ใช่เป็นเฉพาะบ้านเมืองเราหรอก เป็นหมดทั้งโลก อยู่ที่ว่าประเทศใดมันจะรับภัยพิบัติทางไหน ไม่เหมือนกัน ดูทุกวันนี้มันรบกันทั่วโลกเลยเห็นไหม ไม่รู้กี่ประเทศนะตอนนี้ที่ทำสงครามกันนะมันเป็นอย่างนั้น จะว่าดาวอิทธิพลของดาวมฤตยูไม่มีมันก็ไม่จริง ตั้งแต่ปีห้าเจ็ดบ้านเมืองเราเกิดอะไรขึ้น มาทั้งถึงปัจจุบันเนี้ย เห็นไหมเจ็ดปีเข้าแปดปีแล้วนะ อ่าเข้าแปดปีแล้ว มันเกิดเหตุอะไรขึ้นบ้างในบ้านเมืองเรา และโดยเฉพาะ ข่าวตามหน้าหนังสือพิมพ์ก็ดี ข่าวจากสื่อวิทยุโทรทัศน์ก็ดีหรือแม้กระทั่งข่าวจากสื่อโซเชียลก็ดี เราจะเห็นตลอดเลย เหตุการณ์ที่ไม่เคยปรากฏมันก็ปรากฏ นะ ในปัจจุบันเนี้ยเรื่องไม่น่าเกิดก็เกิดนะวงการสงฆ์เป็นอย่างไรตอนนี้ นะ วงการครูเป็นอย่างไร นะวงการทหารตำรวจเป็นอย่างไรนะเรียกว่าทุกวงการ นะผิดเพี้ยนไปหมดเลย แม้กระทั่งสามัญสำนึก ของคนทั่วไปก็ผิดเพี้ยน คนอกตัญญูมากขึ้นนะลูกฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าปู่ย่าตายาย แม่ฆ่าลูกพ่อฆ่าลูกพี่น้องฆ่ากันเองผัวเมียฆ่ากันเองมันเกิดในยุคนี้มากที่สุดนะ หรือแม้กระทั่งพ่อข่มขืนลูกในไส้ตัวเอง ตาปู่ข่มขืนหลานเหลนในไส้ตัวเอง ซึ่งไม่เคยปรากฏในยุคใดมาก่อน มันก็ปรากฏในยุคนี้ แม้กระทั่งหลานข่มขืนย่าข่มขืนยาย มันไม่เคยมีมาก่อน นะ มันเกิดมีในช่วงมฤตยูเข้ามานี่แหละนะ มันเป็นอย่างนี้จริงๆแม้กระทั่งสัตว์ สมัยก่อนสัตว์ที่เป็นอริกันมันจะกลัวกันนะ
ใช่ครับ
หนูนี่กลัวแมวสุดๆพอได้กลิ่นแมวหนูวิ่ง พอเห็นแมวหนูวิ่งแต่ปัจจุบันดูในโซเชียลสิ แมวไล่กัดหนู เออ ไอ้หนูไล่กัดแมว มันชัดเจนที่สุดนะกลายเป็นว่าตอนนี้แมว กลัวหนู ครูกลัวศิษย์
ครับ
เห็นไหม สมัยก่อนเนี่ยถ้าลูกศิษย์ทำไม่ดีเนี่ยครูบาอาจารย์ตีด้วยไม้เรียว นะตีจนแตกจนเลือดซิบก็ไม่มีปัญหา แต่เดี๋ยวนี้ไปแตะหน่อยไม่ได้เกิดเป็นเรื่อง ทุกวันนี้ครูต้องกลัวศิษย์มันกลายเป็นอย่างนี้ ทุกอย่างผิดเพี้ยนไปหมดนะ โน่นแหละจนกว่ามันจะผ่านเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็
อีกสิบเอ็ดเดือน
อีกโดยประมาณหนึ่งปีก็แล้วกันนะ
สิบเอ็ดเดือน
อ่าพ้นจากนี้ไปแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นแล้ว นะ ก็พยายามอดทนกันเอาหน่อยนะอดทนกันเอาหน่อยไม่ว่าเรื่องอะไร ยามใดที่ดาวมฤตยูนะมันเข้ามาเล็ง เหตุการณ์ต่างๆที่ไม่เคยเกิดมันจะเกิดนะความผิดเพี้ยนมันจะเกิดขึ้นหนึ่ง จะเห็นสั้นดีกว่ายาว ขาวจะกลายเป็นดำ ก็คือผิดเป็นถูกถูกเป็นผิดนั่นแหละนะ คนชั่วจะได้ดี นะคนอัปรีจะก้าวหน้า คนบ้าจะมีชื่อเสียง คนพอเพียงจะอยู่รอด นักเลงจะเป็นใหญ่ คนจันไรจะได้อำนาจ ปราชญ์จะหลบลี้ เดียรถีจะเฟื่องฟู ครูจะกลัวศิษย์ มิตรรักจะทรยศ พี่น้องจะเข็นฆ่ากัน วงญาติจะเหินห่าง ผัวเมียจะนอกใจ ไม้ใหญ่จะล้มลง ฝนฟ้าจะปลวนแปร คนแก่จะเป็นเด็ก เหล็กกล้าจะอ่อนลง ดินดอนจะแข็งขึ้น ที่ลุ่มจะกลายเป็นที่ดอน ที่ดอนจะกลายเป็นทะเล โลกร้ายจะลาวี ภูตผีจะล่าเริง ศิษย์รักจะล้างครู หนูน้อยจะข่มแมวนะ ลูกหลานจะผานพง พระสงฆ์จะนอกรีด ศิษย์ <coughs> จะเหนือครูนะ ผู้รู้จะถูกหยาม ราชสีห์จะถูกคลหา สุนัขขาจะขึ้นแท่น อาจารย์จะทิ้งตำรา ครูบาจะเกลื่อนเมือง ผ้าเหลืองจะหม่นหมอง กลองร้ายอัปรีจะดังขึ้นเอง นะ มันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าล่ะทุกวันนี้ดูสิ
ชัดเจนครับจริงๆเลยครับ
นะ มันเยอะจริงๆนะ
จริงๆเลยครับ
แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนะ บุคคลที่ ที่เคยอยู่กันอย่างสงบสุขนะที่ทำบุญสุนทานยึดถือพระรัตนตรัยกันมาโดยตลอดเนี่ยมันจะตั้งตัวเป็นผู้รู้กันเยอะแยะ มันจะเกิดมีกลุ่มพวกที่มีบารมีล้น พวกปาฏิหาริย์ลวง พวกของวิเศษจอมปลอม นะผีบุญเดรัจฉี ศาสดาลวงโลก เกจิอุปโลก พาทัวนรกสวรรค์ อรหันต์แต่งตั้ง นะเนี่ยยุคมฤตยู
ใช่ก็ชัดเจนครับอาจารย์ครับ
มีให้เห็นทุกอย่าง
ครับ
ข่าวมันออกมาตลอดนะ บรรดา <coughs> ศาสดาเดียรถีตอนนี้เยอะ นะ เดียรถีตั้งตนเป็นศาสดามันเป็นอย่างนั้น
เยอะมากเยอะมาก ครับ
มันเป็นตามยุคตามสมัยมันแต่เดี๋ยวมันก็ผ่านไปเองแหละ
สิบเอ็ดเดือนนะครับอาจารย์ครับ
อ่า พอมฤตยูผ่านไปไอ้พวกนี้มันก็ม้วนเสือกันหมด
ครับผม
นะ ไม่ต้องไปร้อนใจอะไรนักหนาหรอกเป็นอย่างนั้น
ครับผมยังไงเทปนี้ต้องกราบขอบคุณท่านอาจารย์คมมากๆนะครับ
อ่าอ่าอ่ากราบสวัสดีทุกทุกท่านสาธุ
ครับผมกราบสวัสดีครับอาจารย์คมครับ